ความทุกข์ของการเป็นทนายท็อปคืออะไรครับ
โอ้ โห ทุกข์เยอะอะ คือ ความทุกข์เอาเป็นทนายนะ คือเขาไม่ได้ทำผิดอะ แต่หลักฐานมันไม่ถึงที่จะให้เขารอด ที่เขาเรียกว่าพิพากษาแล้วเป็นแพะอันนี้ทุกข์นะ คือเราตัวเราเราไม่ได้ทุกข์หรอก แต่เราคิดตามเขาแล้วเราทุกข์ เพราะเราช่วยเขา ตามข้อที่จริงที่มันเกิดขึ้นไม่ได้อะ คือข้อที่จริงเขาอาจจะไม่ได้ผิดถูกไหมคุณเปอร์ แต่มันมีอะไรบีบหรือหลักฐานบีบให้เขาว่าเขาเป็นคนผิดเนี่ยคือพูดง่ายๆก็คิดเรื่องงานเยอะ แล้วก็ ไม่ได้เป็นไปตามข้อที่จริงที่มันควรจะเป็น
ความจริงก็ต้องเป็นความจริงสิและไอ้คนไม่
มันบางทีมันพิสูจน์ไม่ได้ไง ใช่ไหมครับมันพิสูจน์ไม่ได้ไงครับถ้ามันพิสูจน์ได้ผมก็สบายใจนะ ถ้ามันพิสูจน์ไม่ได้ ทั้งที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์เราจะทำไงอะ